อะไรครับพี่อะไรครับอ๋อใช่ใช่
ของจริง นี่
เหมือนเลยตะกร้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะตัดผมขออนุญาตตัดแปะนิดนึงนะ
อ๋อ
หนังเรื่อง ET
ครับ
นี่ของจริงเพิ่งเคยเห็น
ET เพื่อนรัก ครับผม
ET เพื่อนรัก
อ่า
นี่เลย นั่งอยู่หน้าตะกร้า คือเราเข้าใจว่า ET นั่งตะกร้านี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ตะกร้าใหญ่นี้
มันต้องตะกร้าอย่างนี้
อืม
สุดยอด
ครับ
แข็งแรง นะ
นี่สตาร์เลดป่ะเนี่ยเลดป่ะเนี่ย
ใช่สเตนเลส
เลดมั้ง สตาร์เลดเลยนะล้อดิสเลยนะ
chromoly มากกว่าพี่ว่าสเตนเลสเขาไม่มาทำจักรยานหรอกมั้ง
เฮ้ยจริงเหรอ
น่าจะ chromoly
มันหนักไปใช่ป่ะ
หูนี่
สวยนะ
ET Phone Home เลย
อ่า
ดูล้อดิสเบรกด้วย
อ่า
คืออันเนี้ยผมว่าจักรยานเนี่ย
เกียร์ อืม
เป็นจักรยานที่เอาไว้ใส่น้องหมาแล้วกัน
ใช่เนี่ย
แล้วแน่นอนพาน้องหมาได้2ตัวเลยปั่นเที่ยว
ใช่ใช่
โอ้โห
สวยมาก
เดี๋ยวผมแปะให้ดูใคร
ไอ้ที่เพื่อนรักนะ
เด็กคนไหนที่เกิดไม่ทันมาแปะดู
อ่า มา
เพื่อนรัก
พี่โดงเขาบอกว่า2
ลูกนั้น
อาทิตย์ก่อนลิซ่าเนี่ย เอา BMX ไปขี่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีกระแสหรือยังก็ไม่รู้นะ
อะไรนะอ๋อม
ลิซ่าเอา BMX ไปขี่
ี หลายที่ขาย BMX กันเยอะแยะเลย
นะตอนเนี้ย
แล้วของพี่แลนเนี่ยตอนเนี้ยคราวที่แล้วที่ผมมาถ่ายนะก็คือคราวที่แล้วเดือนที่แล้วที่เรามาถ่ายคือรถมาลง
อืม อืม
ครึ่ง150 คัน
เหลือเท่านี้ใช่ไหมอ๋อ
ทำไม่เสร็จ ไม่ใช่เหลือแค่นี้ตอนนี้เริ่มทำเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
ตอนนั้นยังจะไปกองอยู่
อืม
ตอนนี้ทำมาแมทให้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ถือว่าไงอะ
ฮะ
แต่งเยอะไหมเนี่ย
โอ้เยอะนี่
ผมไม่เคยดูเหมือนกันไม่รู้อะ
หมุนถ้วยคอได้นี่ หน้าหลังครบเลย
ไอ้หมุนด้วยคอนี่คือหมุนไปยังไงมันก็ยังเบรกได้อยู่ใช่ป่ะ
อ่ะคุณจับรถไป
อ่าอ่า
จับรถเลยนะ
อ่า
นี่ผมจะให้ดู นี่ เห็นไหม
ก็คือสายจะไม่พันกันเพราะปกติอะ
ปกติถ้าหมุน
หมุนแค่รอบเดียว
รอบเดียวสายจะพันอันนี้มันเป็นชุดถ้วยคอพิเศษของ BMX
อ่า
พวกที่เล่นท่า
อ่า
ตอนที่มันลอยหรือตอนที่มันยกเนี่ยมันจะหมุนควงคอ
ที่มันจะชอบดีด ใช่ใช่ใช่
นี่แหละต้องมีตัวนี้
ต้องมีตัวนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
สายแข่งไม่ใช่สายบิด
สายแข่งเลย
ก็คือเนี่ยบิดไม่ได้อันนี้คุณลองดู
แข่งนี่คือแข่งอะไรแข่งเล่นท่าหรือแข่ง
แข่งเล่นท่าแข่งยกล้อแข่งอะไรแต่ว่าเขาจะควงคอไม่ได้ตอนควงคอเห็นไหมจะเห็น
สายมันจะพันกันใช่
สายมันจะพัน ทำให้ควงไม่ได้
ใช่
นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอเนี้ยถ้าเกิดมีถ้วยเนี่ยแสดงว่าเป็นพวกควงคอ
อ่า
นะเนี่ยคันเล็กก็มีควงคอหมดเลย
อ่าฮะ ครับ
สุดยอดเลยอันนี้ของเด็กเลยนะ
สมัยก่อนนี่เนาะ เอื้อมไม่ค่อยได้
โอ้ไม่ได้เลย ผมเคยไปดูที่เวิร์กนะไออย่างเงี้ยเป็นหมื่น
เนี่ยนะ
BMX พวกเนี้ยเป็นหมื่นแล้วเนี่ยจานอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะไอ้ที่คำว่าเป็นหมื่นนี่คือมือหนึ่งหรือมือสอง
ของใหม่
ของใหม่เลยใช่ไหม
แขวนโชว์ห้างเลย15,000 16,000แต่ตอนเนี้ย
อ๋อ
ด้วยเหตุที่ตลาดทุกวันเนี้ยมีมือสองเข้ามาเยอะ
อ่า
พอมือสองเข้ามาเยอะเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย
เอาอันนี้เหมือนมือหนึ่งเลยนะ
เพราะอะไรไหม BMX เนี่ยซื้อมือหนึ่งไปนะคุณไปกระโดดคุณไปอะไรนะพักเดียวสีมันก็ถลอก
อ่า
ล้มมันเพราะว่าพวกนี้มันใช้สมบุกสมบัน
อ๋อ ใช่มันบางทีมันต้อง
จะต้องเอาไว้กระโดดทิ้งไงมันต้องแข็งแรงไว้ก่อนเพราะฉะนั้นซื้อพวกนี้คุ้มเพราะเนี่ย
ใช่ ครับ
รอยอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
คือพวกนี้ไม่มีหรอกอลูมิเนียมไม่มีหรอกน่าจะเป็นแบบเหล็กโคโม
ใช่ โคโม
อะไรแบบนั้นแบบ
ใช่เหล็ก high tensile อะไรพวกเนี้ย
เออ
เพราะพวกเนี้ยจะโอเคเลยเนี่ยถ้าเกิดจริงๆนะของใหม่เป็นหลักหมื่นเลยนะ
นะ อืม
แต่ที่เนี้ยหลัก
ไม่รู้กี่บาท
4-5 พันเอง ประมาณ4,000 ถึง 5,000เอง
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นเนี่ยดีมากเลย
อ่า เออ แล้วดูเบรกเขาดูเบรกเขาเขาจะต้องเป็นเบรกอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แต่ก็ใส่ตรงนี้ได้เพราะมันก็มีรูอยู่
เนี่ยที่ผมบอกคุณอ่ะเฉพาะก้านเบรกเนี่ยผมเคยไปหาซื้อเนี่ย200-300 บาทแล้ว
อ๋อ
ข้างเดียวไม่ใช่คู่เนี่ยนะ
ครับ
คู่ละ 500-600แต่เนี่ยพี่แดนเอาอะไรมาขายเนี่ย
อืม ดู เออ ฮะครับ
50 บาท
50 บาท
30 บาท
นี่ดูเนาะ BMX นี่อาศัยตีนต้นทั้งนั้นเลยนะ
แล้วคุณดูนี่เห็นไหม เห็นไหมหลักการมันไม่ตรงเหมือนที่อื่นนะเห็นป่ะ
อ่า อ่าครับ
มันจะต้องหักหลบ
ครับ แล้วก็มีคันนู้นอีกนะ BMX ตรงนู้นนะ
มีเยอะมีเยอะยังทำไม่เสร็จนะข้างในนะ
มีเยอะ ไปดูไหมไปดูไหมพี่แบ๊
นี่นะจอดตรงนี้เยอะแยะ
ไหนไปดูดิ มาแล้วพี่แบ๊ตอนนี้กำลังดู BMX อยู่ว่าเห็นลิซ่าเขาโพสต์มา2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเริ่มฮิตหรือยังหรือกระแสมาหรือยัง เออ
ขายด้วย
นะ ตั้งกี่เราก็พูดถึงเรื่องอะไรนะไอ้เบรกที่เป็นถ้วยคอที่มันหมุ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 นได้นะเราก็งงว่าคิดว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่เราก็ไม่เคย
ล็อตใหม่ที่เรารอบที่แล้วเรามา
เออ เออ
60-70 คันอ่ะ
BMX อะนะ
ใช่ตอนนี้เหลือประมาณ10
หมดแล้ว
กว่าคัน20 กว่าคัน
ครับผมครับผม
ไม่ถึง20 คันเอางี้ดีกว่า
ครับผมเออฮะ
งั้นไปหมดละ
ครับผม
ก็จะเหลือแค่หน้าบ้าน
อ่า
อันนี้น่าจะพร้อมใช้แล้วมั้ง
พร้อมใช้พร้อมใช้สวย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 ก็จะเป็นแบบ
อันนี้พร้อมใช้
เบรกแบบมีสายกับเบรกที่แบบหมุนหมุนคอได้
มันจะมีก็แบบ คอจุ่มกับคอหนีบ
เอออ่า
อะไรประมาณนั้นแล้วแต่ชอบแล้วก็มีชุดขับชุดแต่ง
เออ เออ
ก็จะมีหลากหลายแบบ
แต่คันหนึ่งนี่เท่าไหร่เนี่ยคันนี้
มีถ้าเขาเล่นก็5,000ขึ้น
หรอแต่ถ้าของใหม่นี่หมื่น
ใช่ เป็นแสนบางคนก็แต่งเป็นแสน
ฮะ BMX ด้วยนะ
ใช่
เออ
มันก็เหมือนกับจักรยานทั่วไปแหละ
อ่าครับผม
มันมีคันที่เขานิยมไม่นิยมอะไรประมาณ
อ่าใช่ใช่นะ
แต่เรา
เราก็พื้นๆไป
ก็
เฮ้ยอันนี้ก็ BMX
BMX อันนี้ BMX
เออ
อันนี้
โหดูจานหน้ากันนิดเดียวสงสัยเอาตีนต้นขนาด
เล่นท่าเล่นท่า
เล่นท่าเล่นท่า
เล่นท่า
อ๋อ เล่นท่านี่มันต้องดูหลายๆอย่างนะพี่เบน
ดูอะไรบ้าง
ฮะ
ดูอะไร
มันต้องดูว่าแบบ นะอะไรเงี้ยเออ
ท่าไหน เขา แน่ๆเราพูดถึงไอ้
ว่า
BMX เนาะ
เออ
สังเกตง่ายๆนะปกติมันจะมีจักรยานแม่บ้าน
อ่า อ่า อ๋อเออที่ turn อยู่ตรงเนี้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว เขาไปเก็บ
ขายดิ
ขาย ผมคิดว่าไปเก็บ
จากร้านจักรยานเขาจะซื้อมาเก็บเพื่ออะไรก็ซื้อมาขาย
เพื่อสะสมไง ตอนนี้มีโรคคนชราที่แบบเจออะไรแล้วแบบชอบเก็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 บไม่อยากขายเยอะ
เปลี่ยนมาเป็นเงินเถอะ
อ๋อสงสารเธอใช่ไหม
อันนี้มันหายไปหมดแล้วแม่บ้าน
ขายไปหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว คือที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าที่หน้าเขาจะไปเอาของ
อ๋อที่หน้าจะไปเอาของเห็นว่าน่าจะเป็นวันอังคารหรือพุธ
ก็จะไปเอาของแล้วก็จะมีของเข้ามา
ครับ
ก็
ก็มาดูนะ
ลองติดตามกัน
ได้
ว่าจะได้แบบไหนเพราะว่าแม่บ้านขาด
นะครับ
จักรยานเด็กขาด
ครับ
รถพับขาด
ขาดนี่คืออะไรขาดครึ่งหรือของขาด
ของขาด
อ๋อของขาดนะ
ขาดของ
อ๋อ ไอ้ที่อะไรกองอยู่นี้ไม่ใช่ว่าเขาลื้อๆแล้วมากองใช่ไหมไม่ใช่คนละเรื่อง
อันนี้คนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้านะ
คนละเจ้านั้นเหมา อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่
อะไรครับไปดูเราก็ดูแล้ว5 บาท10 บาท20 บาท100 บาท
ไม่เขาไปเหมามา
อ๋อเหรอเท่าไหร่ครับ
แสน
เป็นแสนแสนหนึ่ง
หนึ่ง อันนี้เฉพาะนี่นะเหมือนขยะนะเอาพูดตรงๆเหมือนขยะแต่ว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันเป็นกลาย
เออ เออเออ มีค่ามากเลยนะใช่
เป็นเงินได้
โอ้ความคิดนะ
ถ้าเกิดใครมีอย่างเงี้ยก็มาดีลกันได้
อ๋อมาดิวได้นะ เดี๋ยวเราไหนๆเราพูดถึง BMX แล้ว
ครับ
รถเล็กๆเราจะเดี๋ยวผมพาไปดูไฟลิงญี่ปุ่นแท้ไฟลิง
ครับ
ก็คือ5โลแท้ๆ
5 โล
5โลแท้ๆคือน้ำหนัก5โลแท้ๆเนี่ย
5 โลนี่คือหนัก
ถ้าเกิด
อันนี้
อันนี้ฝากขายอันนี้เขาฝากขาย
เขาเล่นกันไหม
ผมไม่รู้นะแต่พี่แลนเขาบอกว่ามันเป็นไฟลิง5โลแท้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือยี่ห้อหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ
แต่ว่ามันเขียนไฟลิงเป็นเกียร์ดุม3เกียร์
คือเป็นสามเดือน
อันนี้ล้อกี่นิ้วนะ14หรือ16
ไปดูให้14
14ใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบของเรโนหรือเปล่าหรืออะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าไอ้คำว่าไฟลิงอ่ะเคยเห็น six link seven link เนี่ยก็คือเป็นของพวกเรโนพวกอะไร เล็กๆอะไรพวกเนี้ย
อันนี้น่าจะหลายหมื่นนะ
เห็นว่าประมาณ 14,000
อ๋อขายถูกนะที่เนี่ย
14,000 ขายถูกขายถูกเป็นเกียร์ดุมนะ
อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ
อย่าไปบอกขายถูก
เออแต่
แล้วก็มา ตอนนี้ผมไปตั้งแคมป์มา2รอบ3รอบอะตอนนี้เริ่มเห็นกระแสอย่างหนึ่งพี่เบน
ว่ากระแสอะไร
คนชอบซื้อรถเล็กๆอย่างเงี้ยไป
เอาไปทำอะไร
เขาไปเวลาไปตั้งแคมป์เวลาปวดเยี่ยว แล้วปัดในห้องน้ำ
อ๋อ
เฮ้ยนี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
จริงๆจริงๆไม่ได้อำคือบางทีอะลานตั้งแคมป์อะไม่จากที่ตั้งกับหูห้องน้ำไม่ไกล
เขาเดินไม่ไหวเหรอ ไอ อยู่แค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เอาจริงๆจริงๆพักนี้จริงผมไปมา 2-3 ที่แล้วนะพักนี้นะเขาซื้ออย่างเงี้ย เอาไปตั้งแคมป์
แล้วมันจะไม่หายเหรอ
เพื่อเอาไปเยี่ยว
ไม่หาย
เอาไปเข้านะไม่
ปั่นไปซื้อกับข้าวได้เลยปั่นออกจากอุทยานมาสัก
อ่า ใช่ใช่
ระยะไอเนี้ย ที่เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่จักรยานเด็กนะเป็นจักรยานผู้ใหญ่แต่ล้อเล็ก
อ่า ครับ ครับ
พับได้ใส่รถไปพับได้
อ่า
รับน้ำหนักได้เป็นร้อยอ่ะ
ได้เป็นร้อย
ได้ได้
คราวนี้เนี่ยเห็นไหมหลักการเนี่ยผู้ใหญ่ขี่ได้สบายเลยสูง
อ่า
เอาไปตั้งแคมป์หมายความว่าตอนไปจอดเนี่ยขาดเหลืออะไร
อ่า ใช่
ขาดพวกพริกไทย
ครับ
ขาดพวกมาม่า
ครับ
คุณวิ่งออกมาจากอุทยานระยะทางประมาณสัก 2 โล
มันไม่คุ้ม
3 โล
เอาปั่นดีกว่า
ไม่
เมื่อกี้มันอยู่ในป่า
คือเรื่องของเรื่องคือตอนคุณไปจอดรถอ่ะคุณไม่อยากเอาเลื่อนรถออกหรอก
อ่า
เพราะถ้าคุณเลื่อนรถออกปุ๊บมันจะมีรถเข้ามาเสียบเสียบเสียบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกถูก
หลายๆที่นะ
แล้วอีกอย่างรถบางคันนี่แต่งระเยอะระยาดแบบเอาอะไรนะผ้าใบที่พี่ชอบอะมาขึงไว้
ใช่ไหม
ใส่ไฟโอ้โหระยุยระยาด
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีนี้พกไปนะคุณก็ขาดเหลืออะไรคุณกลับไปซื้อได้ไปห้องน้ำไปไหนต่อไหน
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย อ่า มีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับจักรยาน
อ่ะ
เขาก็เดินมา ไอ้น้อง
แต่เล่าเยอะนะ
กี่พัน พันกว่าบาท2,000ใช่ไหมเนี่ย
นี่เหรอ
เขาบอกคิดว่าสัก2,000 3,000อะไรเงี้ย
เห็นว่ามันคันเล็ก
เห็นว่ามันคันเล็ก
แล้วเป็นอย่างนี้
บอกก่อนว่าอย่าไปมองว่ามันคันเล็กแล้วจะคิดว่าแค่พันสองพันไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่งแพงกว่ารถใหญ่อีกบางทีนะ
ไม่ใช่จักรยานเด็ก
อ่า
เพราะจักรยานเด็กได้อยู่นะพันสองพัน
ใช่ใช่ นะจักรยานเหล็กอย่างที่เราไปดูมานะ
จักรยานเด็กนะอันนั้นคือจักรยานเด็กที่มีล้อพ่วง
อืม อ่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยมันเป็นจักรยานแบรนด์ของผู้ใหญ่
ครับ ครับ
แล้วจะบอกให้ว่าจักรยานแบรนด์ผู้ใหญ่อ่ะ ถูกสุดนะคือ 120
อ่า ครับถูกสุดคือ120
เพราะว่า120เนี่ยมันทำมาเยอะที่สุด
อ่า
อะไหล่เยอะที่สุดมาตรฐานที่สุดอันนี้คือ120
ครับ ครับ เนี่ย 120
แต่ถ้าเพิ่มเกินจากนั้นเล็กไปกว่านั้นมันจะแพงลงเรื่อยๆตามขนาดล้อ
แพง ใช่ ใช่
อย่างล้อ14เนี่ยแพงกว่า120
คันนี้ก็น่าจะแพงกว่า
คันนี้น่าจะ 6-7 พัน
ใช่และอาคันนี้อย่างเงี้ยก็จะยิ่งแพงกว่าอีก
ใช่อันนี้ไม่แน่
เห็นว่าอย่างนี้เถอะ
อาจจะเป็นเฟรมเหล็ก
อ่า
ถ้าเฟรมเหล็กอาจจะไม่แพง
ครับผมเนี่ยอันเนี้ย
แต่ล้อแม็กด้วยนะ
14,000
อันนี้แพงแน่นอนอันนี้เป็นจักรยานพิเศษเลย
อันเนี้ยแพงแน่ 14,000
ล้อ14จริงแต่ว่า
ไฟลิง
5 ลิงก์ไง five link ก็คือพับ5จุด
เขาบอก5 โลแท้
5
5 โลแท้
โหเบา
5 โลแท้
แต่ว่านี่นะมันเป็นเกียร์ดุมด้วย
ใช่เกียร์ดุม3 speed
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยข้อพับข้ออะไรเขาออกแบบมา
แข็งแรงมาก
มันพับแบบ พับแทบจะเหมือนกระเป๋าอ่ะนิดเดียว
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ค่าออกแบบเขาก็มีนะ
อ๋อแพงค่าออกแบบใช่ไหมผมคิดว่าแพงค่าเดิม
มันเป็นวินเทจมันเป็นอะไรที่แบบว่า
อ่า
เป็น rare item
ครับผม
ใช่ไหม
อืม
เรียก rare item
แล้วก็จะเป็นรถพับตรงเนี้ยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
20 นิ้ว
120
ทั่วไป
ราคาจะดีที่สุด
อันนี้ก็จะเป็นรูทเล็กรูทใหญ่อะไรพวกนี้คันไม่เท่าไหร่มั้ง
อันนี้ไม่น่าจะแพงกว่า4,000
ไม่น่าจะกี่บาท อ๋อเดี๋ยวไอ้เฟียสก็มีนะเฟียส20 ว่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ย
ครับ
5 คันส่งราคาส่ง
อ๋อราคาส่ง
ไม่ใช่เขาราคาส่งคนราคาส่งจะไปบอกใครนะ
ราคาส่ง 5 คันอ๋ออย่าบอก
เนี่ยอย่างเงี้ยเฟียสเนี่ย20 นิ้วคันเนี้ยจะถูกกว่าคันนี้เฟียสเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่าฮะ
เพราะว่า 20 นิ้วส่วนใหญ่อะไร
นะ อ่า
แล้วตรงนู้นนะ
มันจะมาตรฐาน
มาอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ วันทัดป่ะเนี่ยไม่ใช่ดิ อะไรนะพิกก้าวันทัด
วันทัด นี่ไง
ใช่วันทัด
วันทัดวันทัด
วันทัดก็คือกดทีเดียวพับได้มีสองคัน
มีสองคันเหรอ
อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าคันหนึ่งพันสองพันไม่ใช่นะ
เขาขายกันเป็นหมื่น
เป็นหมื่นนะ
แต่ที่นี่ไม่ถึง
ไม่คือพอดีผมว่าอยากให้แบบทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามัน ไม่มีราคามันมีราคานะ อันนี้ก็ไฟฟ้า
ว่าคันเล็กทำไมแพงจังอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ไฟฟ้า
ฟ้ามีอยู่สองสามคันนะ
อันนี้ก็ขาไก่เนาะขาไก่ก็ยังฮิตอยู่นะทุกวันนี้
เนี่ยขาไก่ข้างหลังเยอะแยะเลย
เนี่ย แต่ขาไก่ทำไมต้องเป็นล้อ18ก็ยังงงเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นไซส์ของเขา
อ๋อน่าจะเป็นไซส์ของเขาตามสเปคลง
สเปครุ่นส่วนใหญ่ขาไก่เป็น118หมด
ไม่มีนะ120ไม่เคยเห็นมี 18
ก็มีนะแต่มันเทอะทะไงมันดูเหมือน
อ๋อ
ลักษณะการพับของมันอ่ะ
อ่า
มันจำเป็นต้องมีเท่านั้น
อ่า
มันต่างกับพวก20มันพับคนละแบบ
ครับผม อย่างเงี้ยรถเด็กปะ
นะ
อย่างนี้ถือว่าไม่เด็กเหรอไม่เด็กใช่ไหม
รถใหญ่
แต่คือแบบสีสันมันอาจจะแหววๆนะโอเคนะ
แต่เด็กปั่นได้
เด็กปั่นได้
คันนั้นคุณนะ
นะครับคุณ
เราเคยเอาไปปั่น
อ๋อครับผมครับผม
ไม่ใช่เรา เอาไปปั่น เอาไปปั่นเอาไปจอด
ปั่นรับงานอยู่
ปั่นทำงาน
ปั่นรับงานนะ
ปั่นไปดูงาน
ปั่นรับงานอยู่นะ
ผมว่านี่เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำไมคันนี้ถึงแพง
ครับ ครับครับ อืม
อย่าง120เนี่ยผู้ใหญ่ปั่นได้อย่างเดียวเด็กตัวเล็กๆปั่นไม่ได้
อ๋อ ครับ
ก็คิดราคาผู้ใหญ่
ครับ
อันเนี้ย
คิดราคาเด็ก
ถ้าเกิดเป็นรถเด็ก
โอ้
ถ้าเป็นรถเด็กที่มันถูกเพราะว่าเด็กปั่นได้อย่างเดียวผู้ใหญ่ปั่นไม่ได้ก็คิดราคาเด็ก
อ๋อ อ๋อ โอเค
คราวนี้ปุ๊บอันเนี้ย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ปั่นได้
อ๋อก็เลยคิด
ได้
มันเลยคิดราคาสองอย่าง
เหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวผมผลิตอะไรมาที่มันใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก แล้วก็ครอบครัวคนแก่ทารก
โอเวอร์
ถ้าคุณสามารถผลิตได้มาตั้งแต่ทารก
จะได้คูณ 5
เด็ก
อันนี้ก็คูณ 3คูณ 4
ผู้ใหญ่ ผู้หญิง
คูณ
คนแก่ผู้สูงอายุ
4 คูณ 5
แล้วคนที่ป่วยหนักๆเชื่อไหม
โอเค ครับ
ว่าคุณจะขายได้เป็นแสน
โอเคโอเคได้
ผมว่านอกเรื่องเลย
เพราะเขาซื้อคันเดียวเขาใช้ได้ทั้งบ้าน
อ่ะจบจบจบ
โอเคไหม
จบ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 นะครับโอเคได้
เฮ้ยคุณดูรถเข็นดิรถเข็นผู้พิการอ่ะคันหนึ่งเป็นหมื่นนะ
ครับ ทำเป็นเล่นนะ
แต่ใช้ได้คนเดียว
เออ
เห็นไหมก็คือคิดราคาคนเดียว
นะ ครับผมโอเคเข้าใจนะโอเคตามนั้นตามนั้น